สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Mythic Samkok เกมมือถือแนวกลยุทธ์ RPG เกมสามก๊กอย่างแท้จริงนั่นเองครับที่ได้รับความนิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในคลิปแรกเนี่ยผมก็ได้แนะนำในส่วนของตัวเกม beta ไปแล้วครับได้พูดถึงตัวของ gameplay การสุ่มกาชาสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนในเรื่องของการปั๊มเลเวลการทำ quest เริ่มต้น แล้วก็สิ่งที่ควรจะทำในทุกๆวันเพื่อพัฒนาตนเองนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผู้เล่นนะครับก็จะต้องมาทำกิจกรรมตรงนี้
แม้ว่าข้าไม่ใช่เทพเจ้าของหลัวซุยแต่ข้าก็อยากจะช่วยเหลือได้บ้าง
ทุกๆวันครับเพื่อรับ สุ่มการ์ดฟรีนะครับ 10ใบนั่นเองครับ ซึ่งผมแนะนำว่าทำได้ง่ายทุกวันนะครับแต่คุณจะต้องมีเลเวล30 ก่อนครับจึงจะสามารถทำกิจกรรมนี้ได้นั่นเองครับวิธีการง่ายๆนะครับในการทำก็คือเพียงแค่ส่งข้อความลงไปในแชทนั่นเองครับเพียงเท่านี้ก็จะเป็นการปลดล็อกแล้วก็จะได้ของรางวัลนั่นเองครับ นี่ไม่ยากเลยนะครับ
แม้ว่าข้าไม่ใช่เทพเจ้าของหลัวซุยแต่ข้าก็อยากจะ
เอาล่ะทีนี้ เราก็จะไปทำการสุ่มตัวละครกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ผมจะต้องทำการสุ่มใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เกมมันเปิดเป็นตัวเกมเต็มแล้วนั่นเองครับทีนี้ตัวละครที่ผมอยากจะได้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่า
เรากำลังต่อสู้กับผู้ทรยศในนามของจักร
อยากได้เป็นขงเบ้งหรือไม่ก็จูโร่งนะครับเพราะว่าสองตัวนี้คือค่อนข้างโหดนะครับ
ชุดเกราะการต่อสู้ถูกย้อมด้วยสีเลือดใครกล้ามาต่อสู้กัน
คือโจมตีโคตรแรงและแถมยังมีฝืนเลือดอีกอย่างเถื่อนอีกเลยนะครับพี่โอ้โหสร้าง damage 143% ให้กับขุนพลแนวตั้งของศัตรูนะครับ และได้รับเอฟเฟกต์มังกรนะครับ damage การโจมตีนี่คือแบบอย่างเยอะ หรือไม่นะครับถ้าผมไม่ได้ตรงนี้ก็คือผมอยากได้ลิโป้นะครับนี่
ข้ามีม้ากระต่ายแดงและทวนลมเดือนกลีบฟ้า
ซึ่ง damage โคตรแรงนะครับที่ผมอธิบายไปแล้วก็กาเซียง
กองทัพที่หยิ่งผยองจะพ่ายแพ้อย่างแน่นอนแต่กองทัพที่ถูกกดขี่ซึ่งลุกขึ้นด้วยความโศกเศร้าและความโกรธ
ที่ ตอนนี้นะครับมี damage นี่สร้าง damage เท่ากับการโจมตี 100% ให้กับขุนพลเดี่ยวของศัตรูมีโอกาส 96% เพิ่มสถานะถูกพิษนะครับ
จะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน
ซึ่งมันจะไป combo กับลิโป้ใช่ไหมซึ่งลิโป้เนี่ยก็คือถ้าศัตรูโดนสถานะอะไรเนี่ยก็จะทำให้ทำ damage มากขึ้นนะครับ
พวกชายจะไปทำงานใต้คนอื่นโดยไม่มีแนวทางของตัวเองได้อย่างไร
ก็คือยิ่งถ้าหากศัตรูโดนเผาไหม้และถูกพิษนะครับจะสร้าง damage เท่ากับ 15% ของเลือดของศัตรูนะครับตีโคตรแรง เอาละ เราจะไปสุ่มกาชากันนะครับไปครับสุ่มปุ๊บ ไปครับ ลองดูซิว่าเราจะมีโอกาสได้ของที่ดีไหมเอ่ยปับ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 
นกฟีนิกซ์จากไปแล้วจะไม่มีวันกลับมาอีก
ผู้เหรียญซื้อ การ์ดส้มมาหนึ่งใบครับโอ้โหออกง่ายมากครับ นี่คือสุ่มครั้งแรกเลยนะครับ10ใบแรกนี่คือก็ได้ของแบบสีส้มแล้วนะครับ มาอีกสักรอบครับ จุบนี่ ปุ๊บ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  อุ้ยได้จิ๋วท่ายครับโอเคอยู่ ไปต่อครับ สุ่ม ปุ๊บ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  อุ้ยได้การส้มอีกแล้วครับได้หวังอี้โอเค
ความอับอายของพ่อ
เดี๋ยวค่อยไปดูครับว่ามี skill อะไรบ้าง ปั๊บลิหลิงฉีครับนี่ลูกลิโป้ครับ
ฉันเป็นลูกสาวของในพล
เอาลูกลิโป้ก็มาว่ะแต่อยากได้พ่ออ่ะ อีกสักนิดนึงละกันส่งไปเรื่อยๆครับ อุ้ยได้อ้วนสุดครับโอเค ไปต่อได้เตียวครับ
ข้าเป็นพลเอกเตียวครับ
เตียวครับก็ดีนะครับ
ให้ข้ามาจัดการกับสถานที่ที่อันตรายที่สุดเถอะ
สร้าง damage เท่ากับการโจมตี 110% ให้กับขุนพลในเดียว ในแถวหลังของศัตรูนะครับนี่คือสายล้วงนะครับ แล้วก็ นี่ครับ สร้าง damage ให้กับ 212 ให้กับขุนพลแถวหลังของศัตรูแล้วมีโอกาส 80% จะเพิ่มสถานะมึนและ นี่ ต่อเนื่อง1รอบครับก็คือจะทำให้สร้าง damage 212% ครับให้กับขุนพลแถม นี่ครับ ทำให้ติดสถานะมึนครับทำให้ไม่สามารถโจมตีได้1รอบนะครับ อย่างเถื่อนเลยสำหรับเตียวครับนะครับแนะนำเลยนี่ตัวนี้ โอเคครับเรียบร้อยสุ่มได้เรียบร้อยแล้วครับ เอาละ ชิบ อุ้ยเตียนอุยครับโอ้โหมาหนึ่งตัว ชิบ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  บางทองก็มาครับตอนนี้ ทีนี้เราสุ่มได้ทั้งหมด100ตัวแล้วนะครับทีนี้วิธีการที่เราจะได้การ์ดทองแบบที่มีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะก็คือ เพียงแค่เราสุ่มให้ได้100ครั้งนะครับมันจะสามารถเปิดรายการปรารถนาตรงนี้ได้นะครับซึ่งเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาขุนพลตัวไหนนะครับนี่ ก็จะมีหลายตัวเลยถูกไหม ทีนี้รอบนี้ผมเอาใครเดียวเนี่ยเอาจุลงไหม จุลงก็ดีเนาะ แล้วก็การ์ดส้ม2ใบนี่เอาใครดีนะครับผมเอาเป็นฮองตงกับชีซีแล้วกันนะครับ ไปครับลองสุ่มดูนะครับว่าจะได้ไหม ไปครับ ได้ชีซีเลยครับโอ้โห
ไปทำให้โลกสงบสุขด้วย
ชุดแรกก็มาชีซีแล้วจ้า ไปครับสุ่มต่อไปครับ ได้เกียงอุยแล้วครับนี่แล้วก็ได้เป็นเข้าทูมาเพิ่มอีกตัว
ข้าเป็นเกียงอุย
เอาละครับ สุดยอด
ไม่มีใครสามารถ
ได้ฮองตงมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับเรียบร้อยครับ ได้กองสุนจ้านมาเพิ่มครับ อ้วนสุดออกเรียบร้อยครับ ปรับได้เตียวครับมาอีกแล้วครับ
ข้าเป็นพลเอกเตียวครับ
โอเคตอนนี้ผมเหลือแค่4ใบครับเสียดายครับตอนนี้เราคือได้เป็น นี่ครับเราได้ขุนพลมา2คนแล้วนะครับก็คือฮองตงกับชีซีนะครับแต่ว่าจูลุงยังไม่ออกนะครับแต่การ์ดผมหมดแล้วก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยมาสู่กันใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้สำหรับผู้เล่นนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็อยากจะทำการปั๊ม skill ปั๊มเลเวลนะครับแล้วก็ ทำกิจกรรมต่างๆนะครับผมแนะนำให้มาที่กิจกรรมรายวันนะครับมันก็จะมีกิจกรรมให้เราเลือกนะครับนี่ ไล่ตั้งแต่ฝึกฝนการบันทึกสามก๊กนะครับนี่ไล่ไปเลยนะครับผนวกโลกนะครับถ้าเราไปทำกิจกรรมถูกไหมครับมันก็จะได้ buff เนี่ยไปได้ของรางวัลมานั่นเองครับ ก็จะเป็นของรางวัลที่จะทำให้เราได้ EP ได้ไวขึ้นนั่นเองครับผมแนะนำว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็แนะนำให้มาเล่นที่โหมดตรงนี้นะครับมาดูกิจกรรมรายวันนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับก็คือให้ผมมาช่วยพันธมิตร1ครั้งนะครับก็คือเราก็สามารถกดไปที่ได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปทำการช่วยนั่นเองครับ นี่ช่วยเหลือปุ๊บไปงี้นะครับแค่นี้เองก็เสร็จแล้วครับปุ๊บนี่ได้ EP ฟรีจบเลยครับ ต่อไปส่งของขวัญให้เพื่อน10คนครับปุ๊บ ผมก็ต้องมีเพื่อนให้มากกว่า10คนก่อนครับ ก็จะมีเนี่ยส่งไปเพื่อนครับ กดส่งไปส่งไปส่งไปนะครับชึบชึบชึบ นี่ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถรับคืนได้ถ้าเพื่อนส่งมานะครับนี่ก็สามารถกดรับมันคืนได้เรียบร้อยครับ จบไปอีกหนึ่งภารกิจอย่างง่ายๆเลยครับนี่แหละก็เป็นภารกิจรายวันที่เราสามารถทำได้นะครับและแถมได้ EP แบบง่ายๆเลยครับผมแนะนำว่าสำหรับมือใหม่ก็ไม่ควรพลาดครับตรงส่วนนี้ เอาละต่อไปนะครับก็คือในเรื่องของ การ ไปเล่นศึกนั่นเองครับนี่การดกโลกก็ในส่วนของโหมดนี้นะครับก็จะทำให้คนที่ยังไม่ค่อยมีการ์ดเทพนะครับก็สามารถมาฟาร์มการ์ดได้นั่นเองครับแบบง่ายๆแล้วก็จะมีของรางวัลให้เรารับด้วยนะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนของพวกแบบขุนพลนั่นเองครับชึบนี่ก็จะรับมาฟรีๆเลยนะครับแล้วแถมมันก็จะมีด้านล่างตรงนี้นะครับที่จะเป็นด่านนั่นเองครับที่ยิ่งเราเล่นนะครับก็ยิ่งทำให้เราตัวโตเข้าไปอีกนะครับ ยิ่งเราเล่นไปเยอะขึ้นนะครับมันก็จะทำให้เราได้ของรางวัลเป็นพวกการ์ดขุนพลนะครับหรือชิ้นส่วนขุนพลมาใช้ในการเปิดขุนพลนั่นเองครับ ในส่วนต่อมานะครับถ้าหากว่าใครมีการ์ดที่ค่อนข้างเก่งแล้วเนี่ยก็สามารถมาดวลกับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับในโหมด arena นั่นเองครับ มันก็จะมีตรงนี้นะครับให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปเล่นกับใครนะครับมันก็จะมีเซตการ์ดของผู้เล่นคนอื่นอยู่นะครับเราก็สามารถมาทดลองได้นะครับว่าเราเทพขนาดไหนนะครับและถ้าหากว่าเรารบชนะเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลมาด้วยนั่นเองนะครับนี่เรียบร้อยแล้วก็จะรับรางวัลครับ
ทะเลทำให้
ได้ item ฟรีอย่างง่ายๆเลยนะครับแค่นี้เอง เพียงแค่เราทำการกำจัดเรือของคนอื่นครับ ไปเรื่อยๆ นี่เพื่อเอาของรางวัลครับตีเน่ ชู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 นี่ เรียบร้อยครับคือยิ่งเราไปฟาร์มมาได้เยอะนะครับเราก็จะสามารถไปทำการซื้อการ์ดขุนพลได้นั่นเองครับซึ่งมันจะมีเยอะมาก แล้วก็ในแต่ละวันนะครับมันจะมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับที่เราจะสามารถเข้าร่วมได้ครับอย่างตอนนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมแปดประตูทวารกุญแจทองนั้นก็จะจัดกิจกรรมในช่วงประมาณ1ทุ่มนะครับหรือประมาณ6โมงเย็นของบ้านเรานะครับเพราะว่าในเวลาในเกมเนี่ยมันจะไวกว่า1ชั่วโมงครับโดยวิธีการครับก็คือเราจะต้องทำการรีบต่อสู้นะครับเคลียร์พื้นที่ในแต่ละประตูนะครับให้ไวที่สุดถ้าหากว่าเราสามารถทำได้นะครับเราก็จะได้ของรางวัลมานั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับประมาณ 1 ทุ่ม 20 นาทีนะครับก็คือบ้านพันธมิตรนั่นเองครับ ก็จะเป็นอีเวนท์ที่เราจะต้องไปทำภารกิจร่วมกับเพื่อนในกลุ่มพันธมิตรของเรานั่นเองครับโดยเราเนี่ยจะต้องทำการช่วยพันธมิตรทำภารกิจให้เสร็จตามเวลาที่กำหนดนั่นเองครับถ้าหากว่าใครทำเสร็จทันเวลานะครับก็จะทำให้เราและพันธมิตรที่มาช่วยครับก็จะได้ของรางวัลนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ของเกมนี้ได้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเล่นเกมนี้กันเยอะๆนะครับสามารถมาดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับโอเคสำหรับ part นี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามชมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม